เดี๋ยวนะแป๊บนึงกดแป๊บ แค่บักอะไรอ่ะ กูเห็นปกติ กูเห็นปกติกูเห็นปกติ
ไม่ใครกล้าโดดเลย
ใจเย็นดีกว่า มันมี tier หนึ่งกันเยอะไอ้แค่นี่มี tier หนึ่งสามฝั่งนู้นมี tier หนึ่ง สอง อืม ตกลงได้อะ
ไอ้ขึ้น tier หนึ่งมาวะ ไอ้ tier หนึ่งแม่งหายไปไอ้เฮียถือ tier หนึ่งอะ
เฮ้ยกูกระตุกหนวดหน่อยกูกระตุกหนวดหน่อยกูกระตุกหนวดสายดาราหน่อย
เลยพี่ลั่นเลยพี่ลั่นเลย
เฮ้ยมันเปิดก่อนว่ะมันเปิดนู้นก่อนว่ะ กูอยากแหลมนะแต่กูไม่กล้าว่ะกูกลัวแบบกระโดดไปแล้วคือกระโดดกลับไม่ทัน ไม่มึงก็มามึงก็มาอยู่ตรงนี้กันนะ อยู่ข้างล่างลง หลังคา อ่ะมึงโดดไปกูก็โดดไปมา
เฮ้ย
เลยแล้วเลยแล้ว
ใช้มือวะ
เฮ้ยกูโดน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 อ่าได้ดิ ไอ้แค่นั้นเจ็บนะอุ้ยแม่งใส่ก่อเหรอไอ้สัตว์แม่งใส่ก่อกันเต็มเลยไอ้แก๊งขาวอะ
ไปไหนละ
ไปเข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังตัวนึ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 งสวยนกสวยนกเฮ้ยนกกูโดนนกกู อยู่กูอยู่กูอยู่
ไอ้เหี้ยเจมันหลุดไปได้ไงวะไอ้เหี้ย ขึ้นนะขึ้นนะ
ระวังกูออกมาเอากูออกมากูโลจัดเลย
เหี้ยเกือบโดนไถนะไถหลุด
สวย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 ตัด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 โอ้ยเฮ้ยแม่งมาหากูไอ้เฮ้ยกูจะปั๊มยาเนี่ย เฮ้ยกูโดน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  กูหลุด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 กันให้กูหน่อยสายดาราอยู่ข้างบนตัวหนึ่งด้วยไอ้เหี้ยไม่เป็นไร เออไม่เป็นไร สวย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 มันเข้ามุมยัดหน้ายัดหลังยัดหน้าแล้วยัดหลัง
เอาดิ
ยัดอยู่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 ไอ้นุกยัดอยู่ไอ้นุกยัดอยู่นุกจะตายแล้วจะตายแล้วเออไม่เป็นไรตายตาย
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นสวยสวยสวย เฮ้ยตรงกูตรงกูเฮ้ยกูโดนกูโดนสวยสวยกูหลุดกูหลุดกูหลุด
กูปั๊มยาก่อน ระวังนะระวังนะ
เฮ้ยมันโดดลงไปเลยอ่ะเออใช่ไหม เอาหน่อยเอาหน่อย
ให้มันหลุดดีคนหนึ่งอะแม่งคอเกมยากเว้ย โอ้พี่ไอตัดตัดผมตัดตัดให้ผมไปก่อนนะผมปั๊มยาก่อน
เอ้ากูตายได้ไงวะ
ไอ้นุกนุกตีไปนุกตีไปนุกตีไป โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นตรงไอ้บ๊อบเยอะเกิน
เหรอ
สามตัวตรงผมอ่ะ
ทำอะไรกันอยู่ครับ
เล่นงานร้านน้องเล่นงานล้าง
มีกี่
แล้วทำไมกูชุบแล้วมันไม่เกิดอ่ะ
แป๊บนึงกูลังไปกูลังไปกูลังไปหลุดยังโดนหลุดยัง ไอ้เฮ้ยกูจะชุบไอ้บ๊อบเนี่ยกูจะชุบไอ้บ๊อบเอ้ยไอ้นุกเล่นเล่นเล่นย้ายเล่นที่อื่นก่อนดิ ไอ้เหี้ยหลุดแน่เลย พี่ไอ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 มาเล่นแถวนี้ก่อนพี่ แถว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 ปั๊มมาแถวปั๊ม
ทำไมกูชุบแล้วมันไม่เกิด
มันไปชุบโดนตัวอื่นมันไปชุบโดนตัวอื่นมันไปชุบ ไปไปกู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  นกเกินนกเกินนกเกินออกออกออก
โดดลงมาเฮียตัวนึง
นุกนุกระวังนุกหลังมึงเต็มเลยนุก นุกเหลือเราสองคนแล้วนุก มันดักเนี่ยมันดักรู้ว่ากูจะไปชุบไอ้บ๊อบเนี่ย พี่มียาไหมพี่มีไอดีไหม พี่มีไอดีไหมถ้าพี่มีไปชุบไอ้บ๊อบต่อเลยนะไอ้เวลอะอยู่ข้างๆนู้นอะ กูชุบอยู่กูชุบอยู่กูชุบเพื่อนอยู่กูชุบเพื่อนอยู่ เพื่อนเกิดแล้ว กำลังไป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  เฮ้ย โดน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  โดนโดน โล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 บนหลังคา บนหลังคา เฮ้ยมีตัวมีเกาะอยู่นี่หว่า ไอ้ทันเดอร์ไอ้ทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์เอ็กเพสเฮ้ย กูออกกูออกเอ้ยกูโดนตันหลังเว้ยเฮียเกือบตาย เอ้ากูกด easy ไหมอ่ะ เอ้า
เข้าเกมไม่ได้วะ
เฮ้ย น้องอะ ระวังน้องโฟระวังน้องโฟมันดักมันดักมันดักโอ้ยเฮียนุ่งก็เข้าไอ้เล่น save ก่อน save ก่อน save ก่อนมันไม่เข้า มันไม่เข้ามึงอย่าเพิ่งเข้ามันยังไม่เข้ากันเลย เออไม่เป็นไรหรอก ยังไม่ตายเกือบตายใช่ไหมอยู่นี่อยู่นี่
เนี่ย
เหลือสอง
ใช่เหรอเข้าเหรอ
มันเหลือสาม
ตะกี้เข้าปะ
มันหิวมึงมันหิวมึงมันตามมึงไปเต็มเลย มันล่วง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  มันหลุดนะมันหลุดนะไอ้เหี้ยน่ะ
ตี กูรถไว้
เฮ้ยไม่มียา
กูปั๊มยาก่อนนะกูปั๊มยาก่อนนะกูโลกูโลกูเหลือ
เอายาให้คิวให้คิว
กูลังกลับไปนุกกูลังกลับไปกูลังกลับไปกูวิ่งออกมาไกลจัดเลย นุกระวังนะมึงอยู่คนเดียวนะนุก
คิวคิวหนีก่อน
เฮ้ยโอ้โหแม่งไม่สตันเลย เฮ้ยโดนโดนโดนเฮ้ยตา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 ย โดนโดนดิโดนดิโดนดิเอามึงไม่ปั๊มยามึงตายนะไอปีเตอร์ไอปีเตอร์ชไมเคิลมึงวิ่งไปไหนมึงวิ่งหนีไปไหนเฮ้ยมันล่วง ใจเย็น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 ยามึงเหลือเท่าไหร่ยามึงเหลือเท่าไหร่ กูเหลืออยู่2 อันแล้วกูต้องเล่น safe แล้วเนี่ยข้าวนักไม่ได้วะ นุกตีไปนุกนุกตีไปโดนโดนโดน
วางตอนที่เป็น
ตีแล้ว สวย โอ้ยไอ้เหี้ยกูล่วงไอ้สัตว์เอ้ยน้องโฟแม่งมาเอากูอะไอ้นุกระวังนะไอ้นุกระวังนะ กูขึ้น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 มันขึ้นมาใหม่มันขึ้นมา กูล่วงกูล่วงกูล่วงเอาใหม่อะ แป๊บนึงกูหามุมขึ้นก่อนกูหามุมขึ้นก่อน โดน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  อุ้ยไอ้เหี้ยกูโดนเหมือนกัน นุกนุกกูพันยาก่อนนุกกูไม่ไหวกูจะตาย โอ้ยกูตาย ไอ้เหี้ย
มันเคสที่เดียว กันไงมันอยู่ที่เดียว
มาชุบกันมั้ง เอ้ยได้หอดเยอะจัดเลย
ไปไม่ ได้ ส่งไกลสุดได้แค่ 8 โลได้
จริงไอ้เหี้ยเวิร์กสายได้แล้ว น้องฟอร์ดน้องฟอร์ดฟรีฟรี
แล้วหมดยังเฮีย
หมดแล้วเอ้ยยังไม่หมดเลยนุกคนนึง สวยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าเรามีของนะไอ้สัตว์
เบิก รถเด็กใหม่ให้เขาสิ
ถูก